ดูมีม มีมฮาดิ ตูดอนิเมะอย่างนั้นเหรอ ฉันจะไปหาตูดสวยๆพวกนั้นเอง ในใจฉันบอกว่าไม่ แต่ร่างกายฉันมันบอกว่าใช่ อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
โอ้สวยละ
ได้เวลาพังงานและไอ้เพื่อนยาก ฉันกินแซนด์วิชมาพอดีเลยมาช่วยฉันจัดการพวกนี้และเอาตูดสวยๆใช่ไหมเพื่อนก็เออสิวะ
เดี๋ยวนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ
ไม่เคยเห็นคนหล่อเลย
เหมือนมีลางสังหรณ์ต้องกดปุ่มแล้ว เอาเฮ้ยฉันอยู่ข้างนอกเอาฉันเข้าไป โอ้พระเจ้า ทุกหน่วยเตรียมพร้อม อุ้ยกระสุนหมดขอเปลี่ยนแป๊บโอเค
อุ้ยโอหังทำแว่นกูหัก
ไม่ตายก็เอานี่ไป
เนี่ยที่แมวเขาว่าหัวแข็ง
ก็เอานี่ไปกัน
เนี่ย ไม่ได้แดก
โอ้ยพวกนายนี่ไม่ได้เรื่องเลยต้องเจอนี่เฮ้ย เอาหัวปีไปแดก โอ้โหรู้งี้จากการกรีดตั้งแต่แรก เสียงหัวเราะแบบนี้อย่าบอกนะ
ทำได้เจ็บแสบมากพวกแกทีนี้ตาฉันบ้าง
ไปพวกเราไปแข่งเลยเรา
ไอ้ขี้ปะติ๋วแค่นี้ทำอะไรพวกเราได้
งั้นก็มาเจอกับหุ่นรถของฉันหน่อยเป็นยังไงล่ะ
ตรวจพบศัตรูแล้วครับผม
ไปตายใจวกใส่สวะ
นี่มันโมไปเลยมานี่
โอ้ยชิบหายอ่ะ
และนี่ซุปเปอร์ฮีโร่
โอ้ยชิบหายแล้วมาเข้ามาแล้วโอ้ยโอ้ยอย่า
หันหลังให้ฉันเดี๋ยวนี้
อย่าขยับนะเว้ย ยิงนะเว้ย
มีปัญหาแล้วเนี่ย จะหนีไปไหน มึง
มันทำอะไรวะ
แม่งยิงกูซะหมดแม็กเลยมึง เฮ้อกินปลาขี้เรื่องตลก
โอ้โห วิญญาณกูอะ
เอ้ยเพื่อนเราต้องรีบไปกันแล้วนะ
รู้แล้วนะว่าตัวสวยๆแบบนั้นไม่ได้รอเรานานหรอกนะ
ในจังหวะนี้กูย่อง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 โอ้ยชิบหายแล้ว
เหมือนได้กินสาบใครบางคน
นั่นไงชิบหายแล้วมึงอะ
มานี่
ได้โปรดว่าชิบหายของกูเอา
ไปแล้วไม่ทำไมกูกลับละไปละ
อะไรวะ
โลกควายสบายใจจังโลกกี่ข้างมึงยังเป็นควายไม่ได้แดกกูหรอกวันนี้ใครว่าไทยเหลือกันแล้ววะ
ไม่ โอ้โหช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะเรื่องปกติมั้ง เอาละดับไฟ
เพื่อนของคุณนั้นเป็นแบบไหนกันบ้าง
ชนแหลกบ้าพลัง
ปีศาจคาทูลูที่ตื่นขึ้น
วิ่งสิครับรออะไรอ่ะจะไล่มา ตาย ตาย ตายสิวะ
ฉันขอสั่งให้แกหยุด
ตาย เดี๋ยวแป๊บโอเค ตายซะมึงก็
โอ้ยบอกห้านี่แม่
โอ้ ยใครก็ได้ช่วยเอากระเป๋าหมอให้ฉันที
ไอ้กระสุนแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเอาไปดัก
โอ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย โอ้ยชิบหายโอ้ย
เฮ้ยเรื่องกระแสฝุ่น
เฮ้ย โอ้ชิบหายแล้ว
ตูจ๋าพี่มาแล้วจ้า
ถ้ารู้สถานการณ์อย่างนี้ก็รีบปิดครับทุกคนเอาปิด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 โอ้ยรอดแล้วโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้
ไปตายซะไปแล้ว
แม่งมาเป็น Resident Evil เลย อ้าวมีไลฟ์สดเหรอแต่บอกก่อนนะไลฟ์สดน่ะปิดแล้วจ้า
I got this new anime plot. Basically, there's this high school girl, except she's got huge boobs.
เฮ้ย อ้วนประตู
I mean, some serious honkers.
ไอ้ชิบหายแล้วเปิดประตู
A real set of badonkers. Packing some Doban honkaros. Massive da hunka bankaloos. Big ol' ton hongerakugas.
แล้วไงต่อวะ
Transfer student shows up one day with even bigger bonk hanaga hoogs. Humongous hungalomganonologongus.
เหมือนจะได้ใส่เดียวมึงเอามาอุ้ยเดี๋ยวจีปิดโอเคนี่ต้องแบบนี้
อุ้ยไม่มีคนแอบฟัง
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าไอ้ฟังเฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ดูมันโอ้โห โอ้ยโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ ขาละเอียดเลยนี่ต้องการดูตูดอนิเมะนะเนี่ยโอ้ยตายสิแม่งโอ้เจอกระสุนเลยเอาละ อ่ะได้ละ เฮ้ยเชี่ยแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับเป็นใครวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะทำอะไรเฮ้ยโอ้โห อย่าอย่าอย่า โอ้ย โอ้ยมันยังจะตามมาอีกงั้นก็เอาไปแดกโอ้ยแดกโอ้ยไม่ตายไม่ตายมันไม่ตายทำไมมันไม่ตายเฮ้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 ยอย่าอย่าเข้ามาใกล้ฉันโอ้โหแม่งโคตรน่าขนลุกเฮ้ยโอ้ยประตูอ้า อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเสียงเพลงมาจากไหน เฮ้ยนี่มันดาร์กโซนี่หว่าโอ้โหโอ้โหดูมันเต้นดูมันเต้นโอ้โหโอ้ชิบหายแล้วแบตหมดโอ้โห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 มันตีผมไปดูด้วยโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยโอ้ยมาโผล่นี่ดีได้ไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้โหโอ้โหมีการแดบให้กูด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยมึงต้องการอะไร
ดูนิ้วของฉันซะก่อน
ตอนนี้นะครับผมเขาไปดูหลังเลยโอ้ระวังระวังแล้วโอ้อาคิโอ
เอาเฮ้ย
くよくよしててもいいことなんかない。今日は今日で頑張ったならパーフェクト。心配ご無用、大きな心で明日は明日の風が吹くよ。精一杯目いっぱいこの瞬間を楽しんじゃおう。両手広げてもっと前進しよう。顔を上げていつも全力でゴー。心の準備 OK。背伸びしたらリラックス。空に虹を描いて湯沢、感じるままにどんどん進んでこう。顔を上げて足並み揃えてこう。胸張って It's OK。吸って吐いてリラックス。明日へ駆け出してゆこう。